พี่น้องจ๋า <laughs> โปรดโปรมึงดู เพี่ยแม่นไปเมิดเพี่ยค่ะ เพี่ย โอ้ยพี่อู้อยู่ใต้หญ้าพี่ค่ะ ยางอลังโอ้ ก่อบักไง ก่อบักไงก่อบักไงเพี่ย โอ้ยสุดสุด แม่เห็นถุงมือพระเจ้าถิ่มไว้ไหมคะ ไปประมาณถุงปอกมีด โอ้มันสวยมากนะจ๊ะเบิ่งเบิ่งดู ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก่อพี่น้องจ๊ะ แม่ เจ้าเบิ่งจักดอกเพีย เฮ้ยโผดโพบักโมบักเตียงค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเดี๋ยวเข้าป่ากันจ้ะ อีกอีกโซนหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้จะเดินเข้าไปเลย หลังบ้านแม่ขวัญจ้ะ
มาตัวนี้จะ
หลังบ้านแม่ขวัญจ้ะ นี่ต้นหมากราสเบอร์รี่แม่ขวัญ ก็ข้ามถนนมาก็เป็นป่าเลยจ้ะ เราก็จะเข้าป่ากันเลย มาถึงหาก้าวค่ะข้ามถนนมากก็เข้าป่าเลย แต่ก็รกเล็กน้อยจ้ะ ไป ไม่ มันรกเล็กน้อยนะคะเนี่ยลงไปยังไง บ่กิ่งขุนหลุนลงไปติทั้งแม่ทั้งลูก แต่ว่ามันเป็นทางนะตรงนี้นะ แม่นบ่ล่ะ เป็นทางมาเลยเลี้ยว รกมาก แล้วก็ต้นนี้ด้วยโอ้โหต้นต่ำแย่ อ้ายต้นต่ำแย่ดาดข่อยแล้ว เฮ้อ โอ้ ต้นตำแย่ดาดแม่ขวัญค่ะ มีดอกไม้ด้วย คือดาดขามันเลยเด้ ดาดมือข่อย ไปเลี้ยวก็ตามมาติดๆค่ะจักแม่ผ้ามาอย่าง หมุนยอดยอด โล่งแล้วค่ะแถวนี้ก็พอเดินละ แต่ว่ามันสิหกขึ้นน้ำซุปีค่ะเพราะว่า บ่มีคนลงมา นี่ก็จะเป็นราสเบอร์รี่ป่าเห็นไหม ลูกเล็กๆแดงเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะตรง มา แถวนี้เคยเป็นทางคนเดินจ้า มาขวัญก็มาเรื่อยๆ แต่ว่า เขานั่นไง อ่าบ้านบ้านเพิ่นมาสร้างตรงนี้ค่ะมันก็เลยปิดทางลง มันทางลงก็จะยากขึ้น ก็เลยนี่แหละค่ะ บ่มีทาง เนี่ยยังยังพอเห็น ทางบ้างเล็กๆน้อยๆโอ้ อัน โอ้แม่ ยุ่งกับหลายเด้อนี่นี่นี่เห็นบ่เป็นทางแล้ว ก็เริ่มเป็นทางแล้ว ก็จะลกมันก็สิหกขึ้นน้ำสุปีค่ะเพราะว่า สิบ่มีคนยาง ก็จะรกขึ้นทุกปีนะจ๊ะ ฝนตกนะคะเมื่อคืน แต่ว่าฝนก็ห่างไปได้พักพักพักใหญ่ๆ เห็นไหมมันก็จะพอมีทางค้นยางนี่จ้ะ โอ้ยุ่งกระไรกัดคอยแล้ว นี่แหละค่ะ ก็ได้เดินเข้าป่ากัน เดี๋ยวเราจะไปสอดอีกทางหนึ่งค่ะ คือบ่ต้องอาย หกหกขึ้นทางเก่าแล้ว เราก็จะเดินแล้วก็อ้อมไปจ้ะ ลูกพี่หัวจักทางครับ แล่นทวนทวนเหมือนคนลูกชาย อ้าวยุ่ง แฉะมากเส้นนี้ก็เลยยุงก็จะเยอะ จะเริ่มเป็น โอ้บลูเบอรี่จ้ะแถวนี้ นี่ก็เป็นเห็ดไส้เดือนนะจ๊ะ เห็นไหม ขอบขอบเป็นหวีจ้ะ ดอกอย่างนี้แล้วก็กลวง เขาก็จะมีตีนไง เป็นถุงเท่า ที่ดอกบานตัวนี้จะเป็นดอกตูมจ้ะ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยขอบเขาก็จะเป็นหวีๆอย่างนี้เป็นซอยๆลงมาค่ะ แล้วเขาจะเป็น ถุงเท่าสิค่ะ เห็ดไส้เดือน ไอ้แซ่บค่ะคล้ายๆเห็ดปลวกบ้านเฮานี่แหละ เห็ดปลวกเห็ดโคน ไหม ดอกบานดอกตูมจ้ะ ข้างในจะกลวงจ้ะ แม้ดอกตูมก็บ่ค่อยกลวงหรอก แต่ว่า กลวงนั่นแหละ กลวงไงเห็นไหม เขาจะเป็นกลวงไงจ้ะ เห็นไหม กลวง เขาก็จะค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย อร่อยนะจ๊ะเห็ดไส้เดือน โอ้ เบิ่งดูคอยดึง ขาก็บ่ขึ้น กลวงเย็นนี้ ค่ะ ขาเขายาวจ้ะ โอ้ดอกนั่นก็เกินแกงแล้วจ้ะ เห็นไหมแก่แล้ว แถวนี้ก็จะเป็นป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ แต่ว่า ไม่ค่อยดกปานใดจ้ะ เต็มพืชไปหมดเลย เป็นบลูเบอร์รี่หมดเลยจ้ะ เอาพี่น้องจ้าเห็ดปลวกเขาออกแล้วค่ะ เห็ดปลวกฝรั่งออกแล้วนะจ๊ะแต่ไม่ได้กินนะจ๊ะแม่งกินหมด หนึ่งสองสามสี่ดอกเนี่ย อู้พี่พี่พี่ พี่พี่พี่ นึกว่า เห็ดปลวกมาแล้ว อุ้ย ยังสวย แต่ว่าขออภัยนะคะมื้อนี้ไม่ได้ตัดขาเด้ ลืมมีด <laughs> ว่าอยู่ตะกาแค่เก่งๆว่ะ ลืมมีดนะคะ โอ้โหเห็นบักหลายดอกจำนวนทั้งสิ้นได้หนึ่งดอกนะจ๊ะ โอ้ยมาแล้วอ่ะ โอ้ยเห็ดปวกทุกพูทุกปีเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ยอันนี้อันนี้ไปบ้านไม่ละค่ะ ไปบ้านไม่แล้ว เป็นไปไล่ตางแล้วไปทางเขาแล้วพี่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 เบิ่งดูโอ้โห นี่ เห็ดปลวกฝรั่งนะจ๊ะ โอ้โหอย่างงามจ้ะ อย่างใหญ่อย่างงาม โอ้พี่ พี่ดอกนึง อ้วนอวบมากค่ะ เห็ดปลวกฝรั่งนะจ๊ะเห็นไหมเขาจะเป็นวงแหวนตรงนี้ค่ะ ดู หัวเขาจะขาวๆนวลๆนี่สิล่ะค่ะ สามดอกเต็มตะกร้าค่ะโพดเพร่อไปคุยพร้อม ใต้ขอนไปใส่ครับ หาเห็ดซอยแม่แน่เห็นว่ากระได เห็นไหม โอ้ยเห็ดเหลืองก็หนึ่งดอก อย่างงาม งามมาก อ้ายนึกว่าจะไม่เจอ ใช่ไหมลูกโอ้ย พ่อหนึ่งโอ้ โอ้ยสองดอก งามงาม นึกว่าจะไม่เจอเธอซะแล้ว นี่ค่ะ โอ้ย ยังสวยสดและงดงาม อือหือ สวยมาก มุนค่ะ คลองยาขึ้นมากกับมุนแล้วค่ะ อืมอวบและฉ่ำมาก อวบและฉ่ำมากจ้ะ สวยๆ อุ้ยเรามาเจออะไรนี่ อุ้ยปลาไม้เลยนะคะพุ่น เห็ดตะวามีปอกมีดพระเจ้าเมีย ปอกมีดพระเจ้า ปอกมีดคักๆเบิ่งเบิ่งเพีย โอ้โห พูน่ะเป็นดวนอยู่ โอ้พี่น้องขนลุก ขนลุกเลย โอ้ย จักยางเจิดมาจังใดได้นี่ป้านี่บ่เคย บ่เคยเขามาเลิกปานนี้พุ่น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  โอ้ยมันเลิศ แต่ว่าที่นี่ที่ไหนโอ้ยเก็บเก็บเก็บสุดพุ่น เนี่ยสุดๆค่ะ โอ้ย ยังสวยอ่ะ โอ้ย ไอเห็ดเหลืองขายไปแล้วนะคะสามโล พัดเพิ่นสั่งเพิ่มอีกขาโลเลย แต่เสียดายมากวันนี้ โอ้ เสียดายค่ะมื้อนี้ เลื่อมมีด สวยจนว่าค่ะเพีย เพียผู้เจ้าเบิ้งว้ายพี่น้อง พี่น้องจ๋า <laughs> โปรดโปรมึงดู เพีย แม่นไปเมิดเพียค่ะ เพีย โอ้ยพี่อู้อยู่ใต้หญ้าพี่ค่ะ ยางอลังอู้ก่อบักไง ก่อบักไงก่อบักไงเพีย โอ้ยสุดสุด แบบโอ้ยสุดๆเดี๋ยวมาก่อนเบิ้งถุงมือค่ะ แม่เห็นถุงมือพระเจ้าถิ่มไว้ไหมคะ ไปประมาณถุงปอกมีด โอ้มันสวยมากนะจ๊ะเบิ่งเบิ่งดู ขึ้นเป็นกุ้มเป็นก่อพี่น้องจ๊ะ แม่ เจ้าเบิ่งจักดอกเพีย เฮ้ยโผดโพบอกโมบักเตียงค่ะ สวยมากอ่ะ เพียมาเจ้าเบิ่งคน กากซากเลยเพีย เยอะเยอะเยอะ อย่างงามอะดู หญ้าเส้นบางน้อยๆบาทจ้ะ เพียโอ้ย สวยอะละละหลัง เพีย ดู เขาโตแล้วด้วยจ้ะ ก็เลยแบบโอ้โหอลังมาก เจือนมาเขาจุ่มนึง เพีย อย่างสวยค่ะ อืมทำไมไว้ ทำพัน ใช่ไหมลูก มาปอกมีดพระเจ้าเฮ็ดตกไว้ พระเจ้าอาจจะเข้ามาซ้ำจ้ะ แต่ว่าเฮามาก่อนไง เพราะโดยบังเอิญนะจ๊ะก็คือยางมาหานะคะตั้งใจมาหาเห็ดนี่แหละ แต่ว่า มัน ก็หาไม่ง่ายเด้ หาบ่ง่ายจะมองมันน่ะ คือป่ามันกว้างไง แล้วแบบ ถึงจะอยู่ใกล้บ้านแต่ว่าโซนนี้แม่ขวัญ แม่ขวัญบ่ได้มาสำรวจ โอ้โหมันเจ้าเบิ่ง ขึ้นเป็น เบิ่งเนี่ย เป็นกระจุกกระจุกเลยเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ว่ะ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นหยุดหยุดหยุด พี่น้องบ่นั่นผู้ใดบอกให้เก็บเห็ดเหลืองซอยแม่บ่ต้องบ่ต้อง เก็บเห็ดเหลืองแล้วบ่นะเลี้ยวมึงดูบุญมือเจ้าเบิ่ง อยากกินเห็ดเหลืองอีแม่บักนาย เดี๋ยวแม่ซื้อขายเห็ดเหลืองซื้อนมให้กิน โอ้ยกินเมื่อไปดวกนึงละพี่น้องจ้ะ ลูกชายข่อย เนี่ย สวยจนว่าจ้ะพี่ โอ้โห โอ้ย ว่ามันดอกเดียว พี่มุ้เจ้าเบิ้ง โหงามมากอะ ทั้งดวนทั้งดวน สวยจนว่ะ พี่ โอ้ยนี่เดี๋ยวดอกนึง ยื่นหน้ายื่นตามาเก็บซอยพี่ ว่าดวนนี่ ยางเยอะเลยค่ะ พี่ ลูกชายกินไปดอกนึงค่ะตรงนี้ พี่เห็นบ่ เหี่ยวแห้งก็มีค่ะพี่ เหี่ยวแห้ง เป็น ดอกชุ่มๆก็มีอยู่ ใต้ต้นไม้เลยค่ะ เนี่ยไม่แต่สวยๆจ้ะ สวยๆสวยๆ โอ้พี่ เจ้าเบิ้งพุ่น พุ่นทั้งพ้น แม่นหมด โอ้เยอะเยอะ เอาพ่อ พ่อแรงเห็ดเหลืองมองไม่แล้วค่ะ พ่อเห็ดเหลืองของเฮ้าแล้ว กับของเขานะ <laughs> เขาทิมปวกมีดจวงไว้เลย เขาทิมปวกมีดจวงไว้เลย จะว่าเฮ้านี่มาเก็บไปก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าง อะไรอะไรอันหลัง โพดโพ โอ้ย มิใช่น้อย มิใช่น้อยมิใช่น้อยเพื่อนค่ะ โพรดโพรค่ะโพรดโพร เดี๋ยวเดี๋ยวยางเมืองแถวนี้ก็น่าจะมี ไหนสิมีจังไดอ้อมโพนนี่บ่ซั่นเมืองเหมิดอยู่ค่ะ โดยรอบโพนเนี่ย โพนดอนนี้เลยโพนดอนนี้เลย นี่ไงเพิ่น เพีย โอ้ย แห้งบ่ได้นี่นี่ค่ะสิเหยียบเห็ดไหม มันแบบ เมื่อก่อนว่าเต็มพื้นที่แถวเนี้ย จ้า เห็นเห็ดเหลืองเขาก็จะ ตีรัศมีโดยรอบจะหารอบๆเผื่อมันมีหมูมัน เจอไหม โอ้ยรัศมีโดยรอบก็รอบ รอบมายังไก่เลยอะ รอบมาไก่เติบ ย่างกันหอบแหกๆกันเลยทีเดียวเอา ใจกับถึกตาพี่ อวบมาก ไอ้ได้ได้ได้เจออะไรเจออะไร เฮ้ยดีใจ เห็ดเหลืองค่ะบังดูปุ่น โอ้ยสวยอ่ะ สวยมากบังดู โอ้ ว้านั่นเด้ย่างกันหอบ โอ้ยเลิศ บ่แห้งๆก็มีค่ะคิดเบื้องแต่มันบ่แห้งอ่ะ น้อยๆจุ่มๆน้อยๆนะ ถ้ามันบ่แห้งมันจะสวยแค่ไหน คิดเบิ่งคิดเบิ่งโอ้โห โอ้โห มาตามมา โอ้โห อย่างงามอ่ะ สวยมาก แต่ว่ามัน แม่งมันอยากเลี้ยงแนวหัน โอ้ย มีดประมาด้วยค่ะขอโทษขออภัยด้วยมั้นี่ ลืม โอ้โหเกือบเกือบเกือบหัก เกือบหักเกือบหัก ว่ามันเธอมีแค่สองดอก เลียวเลียว ย่าไปกินมาเฮ็ดดิแม่ ว่าดอกงามๆเนี่ย โพดโพรบอกมาบักเตียง นี่ นั่งเฝ้าได้อย่ามากินมึงดู ยังสวยสุดสุดสวยน่ะ โอ้โห มาดูค่ะ งามสุดเลยครูนี่ เป้ย สวยสุดเลยค่ะครูนี่สวยสวย ยางพระโชะเขามาเกิดมันเหยียบหัวเธอตัวนี้ อยู่ทางนอกอยู่ทางนอกโอ้ยเต็มเต็ม โอ้พี่ พี่ดอกหนึ่งค่ะ งามงาม โอ้โหมันจะบังขา อวบมากอะ่ะ เยอะเยอะเยอะวันนี้ โอ้ยมันเจออะไรเนี่ย โอ้โห นี่ดอกแห้งก็มีค่ะ ดอกแห้งก็มี งามๆก็เยอะเห็นไหม อย่างสวยเลย สวยมาก บานแฉ่งอยู่ เลิศเลย ไปแล้วพุ่น ย่างพาปุ๊ปลาบูเบอรี่ออกมาเอาหันค่ะ ว่ามันหลงหาทางอยู่ พอทางแล้วไปใส่บาตร ถูกทางไหมล่ะลูกไป เห็ดไส้เดือนเต็มรูปแบบแล้วค่ะ มีถุงเท้า นี่มีถุงเท้างี้ เป็น เป็นหวีหวีตรงนี้จ้ะ เขาจะอยู่ในไข่อ่ะจ้ะ เขาเป็นตระกูลเห็ดพิษนะจ๊ะตัวนี้ระวัง แต่ว่าตัวนี้อร่อยจ้ะ ตัวนี้ก็ ไม่ดอกแก่ดอกบานประมาณนี้จ้ะ สีก็จะเป็นน้ำตาลไหม พ่ออย่างแบบ นี่ค่ะก้อนขาวๆนะก็เป็นหญ้าจ้ะเขาก็จะตัดหญ้าแห้งหญ้าแล้วก็ แล้วก็ม้วน พึ่งไว้จักหน่อยมั้งค่ะแล้วก็ม้วนม้วนเป็น ม้วนย่างดีนะคะรุ่นอากาศใบเขาเลย ครับ เก็บไว้ให้หญ้าไอ้ให้หญ้าเก็บไว้ให้งัวให้หมาย่ำหน้าหนาวจ้ะ เขาจะทำอย่างนี้ประมาณ ถ้าเป็น ไร่หญ้าจริงๆเขาก็จะเฮ็ดหลายปีละหลายรอบอยู่จ้ะ ก้อนบักใหญ่อะเนี่ย ไม่ใช่ที่ฉี่ใส่นะลูกนะ ผมฉี่ใส่หน่อยแม่ ให้ผมฉี่ใส่หน่อยแม่ มา เป็นพลาสติกแผ่นจ้ะ พลาสติกแผ่น ม้วนหญ้าค่ะ ไว้ให้มาให้งัว ก็จะออกจากป่ามาเรียบร้อยค่ะหมด เพราะว่าปกติก็จะเห็นไกลๆเนาะเขาบ่ค่อยได้มาม่วนบันไดตรงเนี้ย เห็นไกลๆกันเลยแบบว่า งวดงวดนี้เขามาม่วนใกล้ๆบ้านนะก็เลยเห็นไกลๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆจุ่มนั่น จุ่มนั่นหลายขวดค่ะป่ะ หลายขวด ขวดห้าบาทเนี่ยป่ะ ขวดใหญ่มาก เป็นพลาสติกแบบเรา ม้วนพันอย่างดีเลยค่ะขวดบักเอฟเลย ขวดใหญ่มากๆ ขวดหญ้าค่ะ ขวดหญ้าไว้ให้งัวให้มาหนาหนาว ขวดใหญ่สุดๆ จ้ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน